นี่ไงมาไหน
นี่อยู่ในไม่ยังก็ได้เลย
นี่ก็เอาคลิปไปบักตูมตัดให้เนี่ยบักตูม
อ่ะ
ตูมหมูเขา
ค่ะ ตอนนี้ส้มตำของน้องกุ๊กไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่ได้นี่
เอาให้บ่แม่นอยู่ไห้ในพี่ไห้
บอก
กินเลยไหม
ติดข่อย
จ้ะ
กินเลยนะ
มองก็ไผ่มัน
มาพี่บอล
นี่ เอาคลิปให้ไปให้บักตูมตัดนะ
มันให้บ่เรา
ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มมากิน เพิ่มนะคะ
แหละเพราะว่าเราลอย
นี่มาจ้าที่ก็เพิ่มนะ
อร่อยอร่อย
เนี่ยมันลอยมันก็เลยว่าเนี่ยเออจะสั่นเสียให้ 150กว่าว่าสิ
กินกับผักอร่อย
ก็ขูดก่อน
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่เพชรล่ะ
เอาโคกกระจากมาดิเราบัด สากกระสากง่ายพูด
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เราจะมารีวิวการตำส้มตำแล้วก็กินส้มตำของ น้องๆนะคะ กุ๊กไก่กับน้องเอิญ
มา แดกมึงดิ
วันนี้ก็พบกับช่องออนซอนแค่กบไง Channel วันนี้ก็เราจะมาสอนวิธีตำส้มตำแล้วก็กินกันนะคะ
ตำ
สอนว่าคะน้องมื้อนี้น้องกุ๊กไก่เพิ่นสิขอมารีวิวการตำส้มตำ
เดี๋ยวก็กำลังถ่ายทำหนังอยู่
จ้ะ ค่ะ
71 กำลังเข่า
กระเทียม
เดี๋ยวแป๊บ
แล้วใส่
68
นึงค่ะ
พริกแล้วก็ตำ
ใส่พริกจักเม็ดคะ
สาม
3 เม็ด
แล้วก็ใส่น้ำตาล
บอกมันถามเลยไปเราอะ
อันนี้น้ำตาลหรือว่าผงนัวคะ
น้ำตาล
เราใส่น้ำตาลบ่เอาสูตรน้องกุ๊กไก่ว่าสิใส่น้ำตาลลงไปก่อน
พอแล้ว
อันนี้ มด
มาแบ่งดิล่ะ
แล้วก็ผงนัว
เอามาแบ่งดิล่ะ ใครจะไปหู้
พอดีแล้วก็น้ำปลา ไม่
เอามาต้มเข้มนะ
โอเคไม่ต้องใส่เยอะ ไม่อร่อย ใส่ปลาร้า
เขย่าหน่อยปลาร้าน่ะ
ไข่ยาวแล้ว
ตอนนี้คือมีคนมาให้กำลังใจหลายคนค่ะมีคุณยาย
ใส่มะเขือเทศ
สองหน่วยก็พอ ปาดกับปาดไม่จริงก็นั่นเด็ก
ทำ
อร่อยมากเลย
เอิญอร่อยไหมคะ
อร่อยเกิน
น้องกุ๊กไก่อร่อยไหมคะ
ยังไม่ชิม
แต่บ่
เดี๋ยว อันนี้นิดนึง มันเปรี้ยวไปนิดหน่อย
ใส่หยังอีกคะน่ะ
น้ำตาลเพราะว่า
โอ้ยพอแล้วไม่หมานไปหมด
มันเปรี้ยว
ไหนมึง
โลสองขีด
เอาใหม่ใน2 ขีดจะเอาโลนึง
โอ้ผู้ใดได้
โอ้ยอยู่ในเงินมันหลายอยู่
โอ้ผู้ใดได้เห็ดปวก
เดี๋ยว
โอ้เห็ดปวก
โอ้ยจะกินหมดบอกว่าแบ่ง
โลจักบาทเขาบ่ได้กินข่อยเดี๋ยว
ปล่อยน้ำที
เขาขายโลละ200ค่ะ
ไป
เออ
บ่ได้ตัดขานี่นะโล200
เอออีหลีเขาขายโลละ 200
ไม่ได้ขูดเลย
ฮะ
อีหลีเขาขายโล200ก็
บ้านจังซี่นะ
เจ้าก็ให้เขาตัดขายนะเจ้าก็ต้องต่อเขา
มันบ่มีเวลาเฮ็ด
บ่ แต่ก็ขอเขาลงเดียวเขาขายโลละ200อีหลีในบ้าน
โอเคเดี๋ยวมา ใส่มะละกอจ้า
เอามานี่เบิ่งมาเบิ่งมึง
เขาได้อยู่ไร่ล่ะนั่นมันออกแถวไร่เจ้า
บ่ตัวนี้ในไห้ก็ไฟมัน
ใส่มะละกอ
อ่ะ
อยู่ทางไหน
ใส่มะละกอแล้วนะคะ
มันบานมีกี่ได้โล 200เอาพ่อ
ตอนนี้กำลังรีวิว
เนาะ โลละไอ้โลละ150ไป
ข่อยว่าเสียมันจังสั่นล่ะ
ส้มตำอยู่ก็จะมี
เออมาบอกมันจังซั่นน่ะ
เห็ดมาแทรกหน่อยนึงนะคะ
เพราะมันบ่ได้ตัดขา
ใช่ไหม
ให้เบิ่งให้เบิ่งเห็ดให้เบิ่งเห็ดพอดีจะมาเอาตำเลยค่ะน้องกุ๊กไก่ตำเลยค่ะโอ้นี่เห็ดปวกค่ะเห็ดปวกบ้านเฮาเขาไปเอามือละสองรอบสามรอบตอนนี้คนแ
เอามาเฮ็ดเอง
อืมมาใหม่มันถ่ายพอดี
อดมินไทยแอดมินถ่ายวิดีโอกับบ่มีเวลาไปหาเห็ดกับเพิ่นไปเอาเลขอยู่มัน
เจ้ามาเอาบ่ซั่นน่ะ
ก็ยังว่าคนสิเฮ็ดไปให้บักเป็ด ฝากอีแอม
เอาหมดเลยบ่
เบิดข่อยยังสิเป้าอีกอยู่
เอาใหม่นะจะครึ่งโล
เออ
ใส่
เด้อ
มึงหน่อยดี
ถั่วฝักยาวนะคะ
เขาได้มาหลายบ่
รับมึงหลังมอง
หลาย
รักมากมึง
อย่าหลงใหม่ก่อยนะครึ่งโลก็เอาดอก
รักของมึงมา
ใส่พอประมาณ
รักของมึงมา
โหหน้าตาเลยเป็นน่ากินนะคะ
ใส่ผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมเปรย์
น้องกุ๊กไก่ก็แนมกล่องนำแหน่เด้อค่ะเพราะว่าตำส้มตำเนี่ยเงยหน้าหน่อย
แนมกล้อง แนมนิดนึง โอ้ยเรียบคักมาดิคุกกระสา เอาตาเด้อเนาะ เอาจานมากวด
โอเค คุณเอิญ
อ่ะลองตักขึ้นมาชิมสิตักให้
อร่อยไหมไม่มั่นใจ
ขาวเส้นเหล็ก
นี่ค่ะ
ทำไมอ่ะชอบกินข้าว ตำอีกนิดหน่อย
อาเกตชิมเมืองดิค่ะ
คุณเอิญ
เดินชิมหน่อย
อ่ะน้องเอ๋ยชิมเมือง ผ่านบ่คะ
อร่อย Very good อร่อย
ยังไงมาเนี่ย
นี่อยู่ในไม่ยังบ่ได้เลย
จ้ะ
นี่ก็เอาคือแป้งบักตูมตัดให้เนี่ยบักตูม
อ่ะ
ตูมหมูเขา
ค่ะ
หัวมันสิไปตัดของไผอยู่นี่
ตอนนี้ส้มตำของน้องกุ๊กไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่ได้นี่
บ่แม่นอยู่ไห้ในพี่
เอาให้บอลน้
บอก
ไห้ติดข่อย
กินเลยไหม
จ้ะ
นั่น
กินเลยนะ
มองก็ไผมันสิไป
นี่
มาพี่บอล
ตัด
เอาคลิปให้ไปให้บักตูมตัดนะ
มันให้บ่เราว่า
ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มมากิน
ตัวที่แหละเพราะว่าเราลอย
เพิ่มนะคะ
นี่หน่อยว่าที่เขาเพิ่มนะ
อร่อยอร่อย
เนี่ยมันลอยมันก็เลยว่าเนี่ยเออจะสั่นเสียให้ 150ข่อยว่าสิไปขูดก่อน
กินกับผักอร่อย
จะเกี่ยวกัน
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่เพชรล่ะ
แซ่บได้100แม่แม่มีอยู่50 บาท
แซ่บ แซ่บแห้ง
ให้มันแซ่บส่ำใดคะโอ้
พ่อกูไปหาเขาเนี่ย
เอากระดูกมันมากินเอากระดูก
ดอกหน่อยกูดอกเว้ย
โอ้ยมันมาเห็นอยู่มือสูน่ะ
จำก็จิ้มแถวจิ้มค่ะ
เอาต้มคือ กระดงข้าด้วย กระดงข้าไอ้นั่น เพื่อนั่นก็ได้ ได้
กินบ่ปากเลยเนาะค่ะ แซ่บบ่น้องเอิญ
ลูกครึ่ง
เอาบัดนี้แอดมินก็อยากสิ กินคือกันอันน้องกุ๊กไก่ค่ะส่งท้ายนี่ค่ะ
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ช่องไหนคะน้องกุ๊กไก่
ออนซอนแค่กบไง
Channel บ๊ายบายเอิญ